ก็ได้ถ้าคุณพัชชาว่างไปได้เลย
ค่ะ ไป
ไปเองหรือจะให้ผมพาไปก็ได้หรือจะให้พาไปก็ได้
พื้นที่นะคะอาจารย์ ค่ะ
รับรองเลยคุณพัชชาไม่มีทางได้เข้าไป
ทำไมคะอาจารย์
ปราสาทตาเมืองทมตาเมือง ตุ้ยเนี่ยนะครับตาเมืองโต๊ดเนี่ยตอนนี้ไปได้แค่บ้าน
ค่ะ
ปากทางเข้าบ้านหนองกันนาเพราะจะมี กำลังทหารพรานเป็นร้อยคนปิด
ซึ่งห่างจากตรงจุดชายแดนนี่
ต้องเข้าไปอีกประมาณ 7-8 กิโล
เยอะไหมคะอาจารย์ โอ้เยอะเหมือนกันนะคะ
เข้าไปไม่ได้แล้วครับ
ค่ะ
ไอ้ บริเวณปราสาทเขาพระวิหารปราสาทพระวิหารเนี่ยนะครับ ไปแค่ปากทางเข้าอุทยานแห่งชาติ เขาพระวิหารก็ผ่านไปไม่ได้แล้วคนไทยนะ
ค่ะ ค่ะ
คนไทยห้ามผ่านครับทหารจากกันคนไทยทุกคนนะครับ หรือในจุดที่จังหวัดสระแก้วที่ผมไม่ถูกจับเนี่ย
ค่ะ
นะจุดที่จังหวัดสระแก้วเนี่ยนะครับที่ ตำบลโนนหมักมุ่นเนี่ย
ค่ะ
นะครับ ตำบลโนนหมักมุ่นอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วเนี่ยนะที่ผมไปถูกจับเมื่อวันที่ 20 สิงหาคมเนี่ย นะครับที่ผมเข้าไปจากการร้องเรียนของชาวบ้านนะไม่ใช่ว่าผมเนี่ยอยู่ๆผมไปหาเรื่องเดินเข้าไปเองไม่ใช่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
มีชาวบ้านเนี่ย นำโดยนายกอบตนะ คุณทิติพัฒน์เนี่ย
ค่ะ
นะเสมาทองเป็นนายกอบตบ้านใหม่หนองไทรเนี่ย นะที่จังหวัดสระแก้วเนี่ย เป็นคนมาร้องเรียนกับผม นะว่าที่นาของแกเนี่ยนะครับ มีนส.3
ค่ะ
เขาจะขอออกโฉนดปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ที่ดินเนี่ยนะครับก็ไป นะเมื่อเดือนกรกฎาคม นะครับปรากฏว่าเข้าไม่ได้ตชด.ไม่ให้เข้า
ค่ะ
ไม่ให้ผ่านเข้าไปทางถนนที่จะอ้อมเข้าไป นะครับตชด.บอกว่าตอนนี้เป็นพื้นที่ที่เข้าไปไม่ได้ นะเจ้าหน้าที่ที่ดินกับชาวบ้านที่เป็นเจ้าของที่เขาบอกทำไมเข้าไปไม่ได้เขาบอกว่าตอนนี้ทหารกัมพูชาอยู่เขาบอกเอาทหารกัมพูชาเข้ามาอยู่ในแผ่นดินไทยได้ยังไงอะ
ค่ะ
นะเป็นที่นาของผมนส.3ผมเนี่ย
ใช่
ตชด.ก็ตอบไม่ได้แล้วบอกคำเดียวว่าไม่ให้เข้านะ
ค่ะ
เขาก็เลยมาร้องเรียนกับเราว่าเจ้าหน้าที่ที่ดินจะเข้าไปรังวัดเพื่อออกโฉนดก็ไม่ได้เขาก็เลยมาร้องเรียนกับผมเพราะเขาเห็นข่าวผมกำลังทำเรื่องชายแดนกัมพูชาอยู่ก็บอกว่า
ค่ะ
เอ๊ะคุณวีระ คุณเนี่ยมัวแต่ไปทำไอ้ตอนพื้นที่ 4.6 ตารางกิโลเมตรรอบปราสาทพระวิหารเนี่ย ซึ่งตรงนั้นเนี่ยมันไม่มีเอกสารสิทธิ์เพราะมันเป็นพื้นที่อุทยานแห่งชาติ
ค่ะ
คุณมาบ้านผมสิครับ บ้านผมมันมีเอกสารสิทธิ์แต่กัมพูชามันยังเข้ามายึดได้เลย
ค่ะ
แล้วทหารกับตชด.ก็ยอมให้กัมพูชายึด เขาบอกคุณวีระคุณจะมาพิสูจน์ไหมล่ะตอนแรกผมก็ไม่เชื่อนะ
ค่ะอาจารย์
ตอนแรกผมไม่เชื่อจริงๆนะผมบอกให้มันเป็นไปได้เหรอ
ค่ะ
มีเอกสารสิทธิ์ตาคุดแท้ๆเนี่ยนะ
แต่
แต่ กลับถูกทหารกัมพูชายึดได้แล้ว
เข้าไปไม่ได้ ค่ะ
ทางทหารตชด.ไทยกลับปล่อยให้กัมพูชายึด นะครับผมก็เลยลงไปพิสูจน์ปรากฏว่าผมก็ไปเข้าไปผมก็เดินเข้าไปนะครับ ผมยังอยู่บนที่นาที่มีนส3ของนายเบภูลสุขอยู่เนี่ย
ค่ะ
ปรากฏว่าทหารกัมพูชาเอาปืนอาก้านะ ไม่ใช่ปืนสั้นนะปืนอาก้าเนี่ย
ค่ะ
รู้สึกว่าช่อง13นี่ยังเก็บภาพอยู่เราเอามาขึ้นอีกทีดูก็ได้ครับ
ค่ะอาจารย์
เอาปืนอาก้านะ10 กว่าคนมาจับผมไป5 ชั่วโมงนะจนทางตชด.เนี่ยต้องรีบเข้าไปช่วยผมออกมานะครับเพราะกลัวเดี๋ยวจะมีปัญหาระหว่างประเทศ ปรากฏว่าเนี่ยผมเนี่ยนะก็ไปแจ้งความ
ค่ะ
นะหลังจากที่ผมถูกปล่อยมาผมก็ไปแจ้งความเมื่อวันที่2 กันยายนพวกผม5 คนมีผมมีนายกอบต.ที่ร้องเรียนผมเนี่ย <laughs> ก็ถูกจับด้วยนะคุณธิติพัฒน์เสมาทองเนี่ยนะครับแล้วก็มีตชด.เป็นพยานมีหลักฐานเอกสารสิทธิ์การครอบครองที่ดินของนายเบพุทธสุขผมก็ไปแจ้งความปรากฏว่าพนักงานสอบสวนคือตำรวจอำเภอโคกสูงเนี่ย
ค่ะ
ก็สรุปแล้วก็เรียกทุกคนมาสอบหมดแล้วนะยืนยันเลยว่าคดีมีมูล ไปขอศาลจังหวัดสระแก้วออกหมายจับ
ค่ะอาจารย์
ทราบไม่เกิดอะไรขึ้น
ค่ะ
นี่ เห็นไหมครับนี่ทาง พนักงานสอบสวนตอบมาผมมาลงวันที่5 พฤศจิกายนนี่เอง สดๆร้อนๆ ตอบมาว่าเนี่ยนะครับนี่ข้อความตรงนี้ บอกว่าออกขอศาลจังหวัดสระแก้วออกหมายจับแล้วศาลไม่อนุมัติ
ค่ะ
ศาลไม่อนุมัติพนักงานสอบสวนก็เลยต้องทำความเห็นสั่งไม่ฟ้องไปยังอัยการ จังหวัดสระแก้ว ผมก็เลยบอกว่าเรื่องนี้ผมต้อง ไม่ยอมพูดง่ายๆผมไม่ยอม ผมอยากทราบว่าเหตุผลของศาลจังหวัดสระแก้วทำไมถึงสั่งถึงไม่อนุมัติหมายจับ
ค่ะ
ผมถามพนักงานสอบสวนเนี่ยนะครับพันตำรวจโท สาโรจน์เวชกามาเนี่ย สารวัตรสาโรจน์ก็ตอบผมแบบไม่เข้าใจเหมือนกันท่านบอกว่าท่านรวบรวมพยานหลักฐานชัดเจนท่านสอบปากคำชาวบ้านหลักฐานเอกสารสิทธิ์ก็ชัดเจนทุกคนยืนยันชัดเจนว่าเป็นแผ่นดินไทยแน่นอน
ค่ะ
จุดที่ผมถูกจับก็เป็นผืนแผ่นดินไทยแน่นอน
แน่นอน
ตำรวจไปสอบมาหมดแล้วทุกคนยืนยันตรงกันหมดแม้แต่ตชด.ที่เข้าไปช่วยผมก็ยืนยัน
ค่ะ ค่ะ
ผมมีเอกสารทุกอย่างครบหมดนะครับมีเอกสารที่ ทหารกัมพูชาปล่อยตัวผมเนี่ยแล้วเขาก็ยืนยันว่าผมอยู่ตรงจุดไหนจุดไหน
ซึ่งเป็นแผ่นดินไทย
เราก็มาบอกว่าเขาบอกว่าให้ผมยอมรับว่าผมเข้าไปในแผ่นดินกัมพูชาผมบอกผมไม่ยอมรับผมอยู่บนพื้นที่แผ่นดินไทยนะครับผมไม่ยอมรับซึ่งตรงนี้มีหลักฐานหมด
ค่ะ ค่ะ
ปรากฏว่าพนักงานสอบสวนบอกศาลจังหวัดสระแก้วให้เหตุผลที่ไม่ออกหมายจับว่า พื้นที่ดังกล่าวไม่ชัดเจน
ค่ะ
ด้วยเหตุผลเนี่ยนะผมถึงบอกว่าถ้าแนวคิดแบบนี้ข้าราชการทุกหน่วยงานในจังหวัดสระแก้วคิดแบบนี้นะ ทั้งที่หลักฐานชัดเจน ก็แสดงว่าศาลจังหวัดสระแก้วเนี่ยไม่รักษาประโยชน์ให้คนไทย5 คนเลยที่ถูกจับ
ค่ะอาจารย์
แต่ศาลจังหวัดสระแก้วเนี่ยกลับไป ยอมรับ ว่าพื้นที่ที่มีเอกสารสิทธิ์เป็นแผ่นดินไทยเนี่ยตอนนี้มันไม่ชัดเจน
ค่ะ
ถ้าอย่างนี้นะครับผมว่ามันจะไปกันใหญ่แล้วนะ
อันน่ากลัวนะคะ
ค่ะอาจารย์
น่ากลัวมากเลยนะครับอาจารย์
เท่ากับ นโยบายเนี่ยออกมาโดยสถาบันทั้งหมดนะคะ
ครับ
และที่เป็นสถาบันที่เกี่ยวกับอธิปไตยของไทยเนี่ย
ค่ะ ที่เกี่ยวข้อง ค่ะ
ของชาติเนี่ยนะคะ
ค่ะอาจารย์ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมก็แจ้งกับ พันตำรวจโทสาโรจน์แล้วว่าผมไม่ยอมนะ ในฐานะที่คุณเป็นพนักงานสอบสวนเนี่ย ผมขอให้คุณเนี่ยนะครับ ทำหนังสืออุทธรณ์ไปยังศาลอุทธรณ์ภาค 2โดยด่วน นะ
ค่ะ
ขอความกรุณาเลยนะให้รีบทำไปเลยเพราะว่าผมไม่ยอมรับ นะพูดตรงๆผมไม่ยอมรับและรับไม่ได้กับ คำสั่งของศาลจังหวัดสระแก้ว คือถ้าอย่างนี้นะครับศาลกับ นะมองเห็นว่า5คนไทยเนี่ย ไม่มีคุณค่าเลยเหรอ
ค่ะ
นะ5คนไทยถูกจับถูกละเมิด
สิทธิพลเมือง
นะ มีกฎหมายชัดเจนอยู่ในกรณีลักพาตัวนะคุณมีสิทธิ์อะไรนะไม่ว่าคุณจะเป็นคนชาติใดก็ตามแต่คุณมาทำความผิดบนผืนแผ่นดินไทยเนี่ย คุณต้องถูกลงโทษและตอนเนี้ยร้อยเอกซัมพรเนี่ยก็ยังอยู่บนผืนแผ่นดินไทยนะค่ายเขาก็ยังอยู่บนผืนแผ่นดินไทยตรงนั้นนะเข้าไปจับได้ทันที
ค่ะ
แต่ศาลกลับไม่อนุมัติโดยบอกว่าพื้นที่ดังกล่าวเป็นพื้นที่ที่ไม่ชัดเจน คือถ้าแนวคิดของศาลคิดอย่างนี้นะทั้งที่หลักฐานที่พนักงานสอบสวนเนี่ย ยื่นเข้าไปนี่มันชัดเจนหมดเลย ว่าบัดนี้มันยังไม่มีการยกเลิกเพิกถอนนส.3และยังไม่มีนะกฎหมายในประเทศไทยฉบับใดที่บอกว่าพื้นที่ตรงนั้นให้เป็นแผ่นดินกัมพูชาเลย
ค่ะอาจารย์
และผู้พิพากษาเนี่ยจังหวัดสระแก้วกลับไปบอกว่าไม่ออกหมายจับทหารกัมพูชาที่จับผม นะ เพราะพื้นที่ดังกล่าวไม่ชัดเจนอย่างเงี้ย
ค่ะ
ให้เหตุผลแค่นี้เอง นะครับแล้วก็คดีมันต้องยุติเลยพนักงานสอบสวนก็ไม่กล้าที่จะไปขัดแย้งผู้พิพากษาก็เลยจะสรุปสำนวน สั่งไม่ฟ้องไปยังอัยการทั้งที่ตอนแรกเนี่ยขอออกหมายจับเพราะต้องการที่จะเอาตัวผู้ต้องหาไปส่งอัยการเพราะเขาเห็นว่าชัดเจนหลักฐานชัดเจนต้องดำเนินคดี
ค่ะ
แต่กลายเป็นว่าพอดุลพินิจของศาลจังหวัดสระแก้วออกมาเป็นแบบนี้เนี่ย ผมเสียใจนะผมบอกตรงผมในฐานะที่เป็นประชาชนคนไทย นะผมมีสิทธิตามรัฐธรรมนูญอย่างเต็มที่
ค่ะ
ผมไม่เห็นด้วยกับคำสั่งของศาล นะจังหวัดสระแก้วอย่างนี้ผมจะสู้จนถึงที่สุดนะถ้าพนักงานสอบสวนไม่ทำให้ผมจะสู้จนถึงที่สุดนะผมจะรักษาสิทธิ์ของผมทั้งๆที่ทุกวันนี้เนี่ยผมไม่เคยได้สิทธิ์เลยนะอาจารย์ ผู้ว่าการจังหวัดสระแก้วไม่เคยดูดำดูดีผมเลย รัฐบาลนายกอภิสิทธิ์ก็ไม่เคยดูดำดูดีคนไทย5คนที่ถูกจับเลย นะครับข่าวนี้เป็นข่าวนะมีข่าวมีหลักฐานชัดเจนแต่รัฐบาล
ค่ะ
หรือว่าผู้ว่าการจังหวัดสระแก้วไม่เคยที่จะมาสอบถามหรือว่า5คนไทยคนนี้ซึ่งหนึ่งในนั้นก็เป็นถึงนายกอบต. แล้วตอนนี้ทราบไหมครับ
ค่ะ
ผู้ว่าการจังหวัดสระแก้วกำลังพยายามจะปลดนายกอบต.คุณทิติพัฒน์
คนนี้นะคะอาจารย์ที่พาอาจารย์เข้าไปดูนะคะ
คนนี้ ใช่ครับ นะจะปลดหาว่า
ค่ะ
ไปชักนำ ผมเนี่ยเข้าไปป่วนในพื้นที่ทำให้ความสัมพันธ์ชายแดนไทยกัมพูชาต้องได้รับผลกระทบ
ค่ะ
แล้วก่อนหน้านี้ก็ให้กำนันผู้ใหญ่บ้านนายกอบต.ที่อำเภอโคกสูงเนี่ยระดมชาวบ้าน200คนใช้เงินซื้อแจกเขาให้มาก่อม็อบแล้วก็ออกมาด่าผม
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้เราดำเนินคดีฐานหมิ่นประมาทอยู่ นะครับคือทั้งหมดเนี่ยเป็นความพยายามของข้าราชการในจังหวัดอาจารย์ดูสิเนี่ย พยายามที่จะบิดเบือนความจริงแล้วก็พยายามที่จะให้ข้อมูลผมเชื่อว่าศาลเนี่ยนะอาจจะได้ข้อมูลที่ไม่ถูกต้อง
ค่ะ
นะก็เลยทำให้ มีความเห็นไปแบบนี้ว่าพื้นที่ดังกล่าวไม่ชัดเจนทั้งๆที่ศาลก็ น่าจะได้เห็นหลักฐานที่พนักงานสอบสวนส่งไปนะ
ค่ะอาจารย์
คือเรื่องนี้ยังไงผมไม่ยอม
ค่ะอาจารย์
นะผมก็คงจะต้องรักษาสิทธิ์ของผมอย่างเต็มที่ในฐานะที่ ผมเนี่ยไปตรวจสอบ จากการที่เขามาร้องเรียนกับผมผมเป็นหน่วยงานตรวจสอบทุจริตคอร์รัปชันคนก็มาร้องเรียนว่ามันน่าจะมีการทุจริตคอร์รัปชันของเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ไหมที่ปล่อยให้ทหารกัมพูชาเข้ามายึดพื้นที่เขานะเป็นที่ทำกินเขามีเอกสารสิทธิ์แต่ตอนนี้เขาจะเข้าไปพาเจ้าหน้าที่ที่ดินไปออกโฉนดก็ออกไม่ได้
ค่ะ
นะผมมีหน้าที่ตรวจสอบทุจริตคอร์รัปชันผมก็จะเข้าไปตรวจผมกลับถูกจับนะถูกทหารกัมพูชาจับ นะตชด.ก็ต้องเข้าไปช่วยผมมีหลักฐานชัดเจนหมดแต่ ศาลกลับบอกพื้นที่ดังกล่าวไม่ชัดเจน
ค่ะอาจารย์ค่ะ
นะครับ
อืม
ช่วงที่3ของรายการค่ะเราจะกลับมาฟังอาจารย์หม่อมนะคะมาพูดคุยกันถึงเรื่องของการชุมนุมต่อในวันที่2วันที่ 3ก็
ค่ะ
อาจารย์จะสามารถบอกได้ว่าจุดยืนของทางเรากับจุดยืนของอีกฝ่ายหนึ่งมีความแตกต่างหรือว่ามีความสอดคล้องกันยังไงใช่ไหมคะอาจารย์
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะค่ะอันนี้ชี้ได้
รวมถึงประสบการณ์ที่คล้ายคลึงกับอาจารย์วีระด้วยอาจารย์ก็มีโอกาสไปประสบพบเจอเหมือนกัน
ก็ ของคุณวีระนั่น เป็นเรื่องที่นโยบายของรัฐนี่แหละ
ค่ะ
นะคะ ออกมาจากสถาบันทั้งหมดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นอำนาจบริหารนิติบัญญัติและตุลาการนะ
ตุลาการ
ค่ะ
คะแต่ว่าเดี๋ยวจะมีตัวอย่างว่าไม่ใช่เฉพาะ
แค่3ส่วนเท่านั้น
คนอย่างคุณวีระเท่านั้นนะคะ หมู่บ้านหนึ่งนะคะซึ่งมีคนแก่มีคนพิการอะไรเงี้ยนะถูกกระทำอย่างไรนะคะเดี๋ยวลองมาดูนะคะ
ค่ะ ค่ะอาจารย์หม่อม ค่ะเดี๋ยวกลับมาพบกันในช่วงที่3ของรายการสู้เพื่อบ้านเมืองค่ะ
ค่ะ